วิธีการดูแลสุขภาพผมแบบง่าย แก้ปัญหาผมหลุดร่วงได้เพียงแค่สระผมด้วยวิธีนี้ครับ สวัสดีครับ ปัญหาผมขาดหลุดร่วง เป็นปัญหาหนึ่งครับ ที่ผู้หญิงกลัว มากๆ วันนี้เราสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้นะครับ ด้วยการสระผม วิธีการสระผมที่ถูกต้อง คุณลองไปใช้ดูครับ มีขั้นตอนดังต่อไปนี้ หนึ่งครับ การสระผมที่ถูกต้องและการใช้น้ำที่ถูกวิธี นั่นก็คือใช้น้ำอุณหภูมิห้องหรือน้ำเย็นครับ จะสามารถช่วยดูแลเส้นผมได้ดีที่สุด ข้อแนะนำไม่ควรทำนั่นคืออาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อน ไม่ควรจะใช้สระผมนะครับ เพราะจะทำให้เส้นผมขาดความนุ่มสลวยกำจัดไขมันที่เป็นไขมันดีในเส้นผม และสามารถทำให้เส้นผมของคุณนั้นชี้ฟูหยาบกระด้างได้อีกด้วย สอง ครับ เลือกใช้ผลิตภัณฑ์แชมพูให้เหมาะสม หลายๆคนนะครับ ก็คงจะรู้จักดีว่าสภาพหนังศีรษะและเส้นผมของเราเป็นอย่างไร เราควรจะเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่สามารถช่วยบำรุงในส่วนนั้นได้ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงได้อย่างรวดเร็วครับ สามครับ การใช้ครีมบำรุงผมอย่างถูกต้อง การบำรุงผมทุกวันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับ หลายๆคนนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิง หลายท่านอาจจะบำรุงแบบว่า อาบน้ำตอนเช้าสระผม ตอนเย็นสระผมหนึ่งครั้ง นวดผมทั้งสองครั้งเลย อันนั้นไม่ดีนะครับ คุณควรจะเว้นช่วงเวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง ค่อยหมักผม นวดผมหนึ่งครั้ง จะทำให้เส้นผมได้รับการบำรุงและดูดซับได้อย่างเต็มที่ ไม่ทำให้เส้นผมคุณนั้นนุ่มสลวย และลดอาการขาดหลุดร่วงได้อย่างยอดเยี่ยมครับ เป็นอย่างไรบ้างครับ ถ้าหากคุณได้นำข้อมูลเหล่านี้ไปใช้แล้ว แล้วได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิป สำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ